กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ
กินเนื้อสัตว์เป็นการทำบาปจริงหรือไม่ วิสัชนาธรรม โดยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระสังฆราชเคยเทศนา เรื่องการกินเจกับพระราชินี เรื่องความเข้าใจผิดในการกินเจของคนไทย ที่เข้าใจผิดอยู่มาก การกินเจที่ตั้งใจไม่กินเนื้อสัตว์ ที่จริงแล้วนั้นไม่ได้บุญ อธิบายเพื่อให้เข้าใจคือ เมื่อเราไม่กินข้าวขาหมู แล้วคิดว่าการที่เราไม่กินข้าวขาหมู จะทำให้หมูไม่ถูกฆ่า หรือถูกฆ่าน้อยลง เปรียบได้กับเรานั่งอยู่บ้าน แล้วคิดไปว่าเราไปช่วยสอนหนังสือ บุญที่เราไปสอนหนังสือ ไม่มีอยู่จริง เพราะไม่ได้เกิดขึ้นจริง เพราะเราคิดไปเองและไม่ได้กระทำขึ้นจริง การที่เราไม่กินข้าวขาหมู ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหมู ที่จะไม่ถูกฆ่า หรือถูกฆ่าน้อยลงแต่อย่างใด สัตว์โลกล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง ต้องรับกรรมที่ได้ก่อไว้ทั้งสิ้น การที่เราไม่กินข้าวขาหมู ไม่ใช่การช่วยเหลือหมูให้ไม่ถูกฆ่า การช่วยเหลือหมูให้ไม่ถูกฆ่า จึงต้องไปทำการไถ่ชีวิตหมูจากโรงฆ่าสัตว์ หรือเมตตาหมูที่เดือดร้อนช่วยเหลือ และไม่ทำร้ายมัน การได้บุญที่ช่วยเหลือสัตว์มีอยู่สองข้อ คือ 1. ช่วยชีวิตมันโดยการไถ่ชีวิต ซื้อสัตว์ที่กำลังมีภัยจะถูกฆ่านำมาปล่อย 2. เมตตาสัตว์ที่เดือดร้อน ช่วยเหลือและไม่ทำร้ายมัน การกระทำแบบนี้ถึงจะเป็นบุญและได้บุญ แต่การกินเจที่งดกินเนื้อสัตว์ ไม่ได้ทำให้บุญเกิดขึ้น เพราะเราไม่ได้ลงมือกระทำจริง ไม่ได้ช่วยชีวิตสัตว์จริง แต่เป็นเพียงการคิดไปเอง พระเทวทัตเคยเสนอพระพุทธเจ้า ให้ชาวพุทธไม่กินเนื้อสัตว์ พระพุทธเจ้าปฏิเสธและให้เหตุผลว่า 1. เนื้อสัตว์ไม่ใช่ของเหม็น อกุศลกรรมต่างหากที่เป็นของเหม็น 2. พระภิกษุต้องเป็นผู้เลี้ยงง่ายไม่เลือกกิน 3. ทรงอนุญาตในการกินเนื้อสัตว์ ที่ไม่เห็น ไม่รู้ และไม่ใช่เนื้อที่ฆ่ามาให้ตนโดยเฉพาะ 4. อาหารเป็นแค่ของเลี้ยงกายไม่ให้ตาย การกินอาหารมังสวิรัติเป็นการทำบุญหรือไม่ การกระทำอะไรเป็นบุญหรือไม่เป็นบุญ ให้ดูหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ว่าด้วยบุญกิริยาวัตถุ10อย่าง คือ 1. บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน 2. บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล 3. บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา 4. บุญสำเร็จด้วยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ 5. บุญสำเร็จด้วยการช่วยเหลือขวนขวายในกิจการงานต่างๆ 6. บุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ 7. บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ 8. บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม 9. บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม 10. บุญสำเร็จด้วยการทำความคิดเห็นของตนให้ตรง เมื่อพิจารณาเทียบเคียงกับหลักธรรมบุญกิริยาวัตถุ10วิธี ไม่พบว่าการกินอาหารที่งดเว้นเนื้อสัตว์ เป็นวิธีการทำบุญที่ตรงกับหลักธรรมข้อใด จึงไม่สามารถนับเป็นวิธีการทำบุญในพระพุทธศาสนาได้ ถ้าพิจารณาเรื่องการงดกินเนื้อสัตว์ และกินพืชผักผลไม้แล้วได้บุญจริง สัตว์ที่กินพืชเป็นอาหาร ต้องได้บุญมากกว่ามนุษย์ เพราะสัตว์พวกนี้ไม่กินเนื้อสัตว์ กินเพียงแต่พืชเป็นอาหารตลอดชีวิต การกินเนื้อสัตว์เป็นบาปหรือไม่ การที่จะวินิจฉัยว่าบาปหรือไม่บาป ต้องพิจารณาว่าการกินเนื้อสัตว์ที่ตายแล้ว เป็นการผิดศีลข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์หรือไม่ ศีลข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ คือการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ การที่จะผิดศีลในข้อนี้ ต้องประกอบด้วยองค์ประกอบทั้งห้า คือ 1. สัตว์มีชีวิต 2. รู้ว่าสัตว์มีชีวิต 3. จิตคิดจะฆ่า 4. พยายามที่จะฆ่า 5. สัตว์ตายด้วยความพยายามนั้น เมื่อมีองค์ประกอบครบทั้งห้าข้อ ถึงจะถือว่าเป็นการฆ่าสัตว์ ผิดศีลข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ถือเป็นการทำบาป ถ้าไม่ได้ลงมือฆ่าสัตว์เอง และไม่ได้ใช้ให้ผู้อื่นฆ่าสัตว์ ก็ไม่เป็นการทำบาป ตัวอย่างเช่นเราไปจ่ายตลาด ซื้อกุ้งแห้ง ปลาดุกหรือเนื้อหมู เราไม่ได้มีเจตนาในการฆ่าสัตว์ สัตว์เหล่านั้นตายก่อนที่เราซื้อนำมาทำเป็นอาหาร ถึงเราจะซื้อเนื้อสัตว์หรือไม่ซื้อเนื้อสัตว์ สัตว์เหล่านั้นก็ตายมาก่อนอยู่แล้ว เราไม่ได้มีส่วนร่วมทำให้สัตว์เหล่านั้นตาย มีพุทธภาษิตกล่าวไว้ว่า นัตถิปาปัง อกุปพโต บาปไม่มีแก่ผู้ไม่ทำ การกินเจหรือการกินอาหารที่งดเว้นเนื้อสัตว์ หากมีประโยชน์ต่อร่างกายและบำรุงสุขภาพ เรากินเจก็ไม่ได้เสียหายแต่อย่างใด การงดเว้นกินเนื้อสัตว์ อีกมุมหนึ่งก็เป็นการฝึกจิตใจ ห้ามปรามตัวเองให้ไม่กระทำในสิ่งที่เราตั้งมั่น เปรียบได้กับการฝึกรักษาศีลให้บริสุทธิ์
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไปเรานำเสนอเรื่องอะไร อย่าลืมมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามให้แจ้งเตือน เวลามีคลิปมาใหม่จะได้ไม่พลาดนะครับ